อันยองหมังสีโสครับผมทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วกับช่อง Sweat Tearz
เย้
ตอนนี้ก็คือเรามาทำอะไรกันวะอาม
วันนี้เรามาเล่นคำต้องห้ามกันพี่
อ่ะตอนนี้คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราอะดูช่องเทพลีลามาแล้วแบบเห็นว่าแบบเอ้ยน่าสนใจเห็นพวกพี่เวงพี่เติร์ดอะไรอย่างงี้เราเล่นกันแล้วแบบเอ้ยน่าสนใจว่ะเราเลยแบบขออนุญาตยืมมาเล่นบ้างอะไรอย่างงี้
วัดความเหลี่ยมของพวกผมใช่ไหม
ทีมงาน วัดความเหลี่ยมทุกคนดีกว่าทีมงานอ่ะทั้งทั้งมึงทั้งพวกมึงอ่ะแล้วก็หลังกล้องอ่ะลองดูว่าทีมงานแต่ละคนอ่ะจะเล่นอะไรยังไงกันบ้างตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันกี่ราวดีวันนี้ครับต้องห้ามอ่ะหลังกล้องอยากให้เท่าไหร่
ห้าห้าใช่ไหมห้าใช่ไหม
อ่ะ เอาห้าใช่ไหม
โอเคโอเค
อ่ะได้อ่ะลองลองนะเอาเป็นว่ากติกาก็ตามของช่องเทพลีลาเลยมันจะยังไง
อ่ะเอาง่ายคือก๊อปเลย
อันนี้คือเราขออนุญาตเล่นตามเลยนะเราขออนุญาตเล่นตามเลยเราแบบไม่ได้แบบคือจะบอกว่าอ่ะก๊อปก็ได้เราไม่มีอะไรเล่นแล้วเราเลยขออนุญาตอ่ะพี่ๆทางเทพลีลาอ่ะทางพี่เวงพี่เติร์ดอันนี้เราขอความกรุณาไว้ก่อนเลยนะคนดูไม่ต้อง
ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องดราม่าครับ
ด่าไม่ต้องดราม่านะอันนี้คือเราขอกันก่อนนะอันนี้เราขอกันก่อนเลยนะอ่ะโอเคเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าครับไป
ปุ๊บพี่ฆ่าผมมาได้ไงอะพี่
พอเหอะไอ้เฮีย
พอเถอะเราเล่นกันสองคนมัน
ไอ้เฮียฝืนอะ
เออ
ฝืนจัดเลยเอออ่ะ
ไปเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า
อ่ะเกมแรกดีกว่าอ่ะเกมแรกเดี๋ยวเราให้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ขออัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญคำคำใบ้มา
ได้ปะ
โอ้ย
โอ้
เอาละ
มาไปเกมแรก
ออกจากบ้านอ่ะมึงพกอะไรมาบ้าง
เป๋า
อ่ะแล้วก็อะไรอีก
ปากกาอะไรพวกเนี้ย
เอามาทำไม
เอามาทำงาน
หรอ
อ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรแล้วพี่กิตที่แมงดาวเขาเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรพี่
ฮะอ่า singing ไอ้ singing singing
งานอดิเรกเหรอพี่
อ่างานงานงานอ่า hobby hobby ของของใคร
น้องพี่ เออ
hobby ของใคร
พี่กิต
พี่กิตพี่กิต
Paying Station
อ๋อ
กูกูหลบอย่างเดียวเลย
พี่เดี๋ยวนี้นะอ๋อ
กูหลบอย่างเดียวเลยอาร์มของอาร์มคือ อาร์มรู้จักนี่ไหม
ผมชอบกินผัดกะเพราหมูกรอบ
ไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลย ไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลยคือคือพี่อยากรู้ว่าเดินทางมายังไงวันเนี้ย
อ๋อวันนี้ผมว่ายน้ำมา
ว่ายมากับใคร
ว่ายมาคนเดียว
อ๋อจริงเหรอว่ายมาคนเดียว
ใช่เติมเก้าเติมเก้าห้า
ว่าย คุยเรื่องเฮียอะไรเนี่ยคุยเรื่องเฮียอะไรกันครับเนี่ย
เคยเล่นเกมเปล่า
พี่เคยปะ
อย่า แหมกูไม่หลงหรอกกูไม่หลงหรอกอ่ะปกปกติอ่า
เฮ้ย
playing เกมเกม
แตกแล้วแตกแล้ว
อะไรวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยแตกเองเฉย
แตกเองแตกเอง
เกมเกมเฮียอะไร เอ้าโอ
เอาว่าเกมเราไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราตอบมาแล้ว
้จบ บละ
ไปจบแล้วจบแล้ว
เคยเล่นเกมออดิชั่นไหม
เทลเลนเนอร์โคตรหนุก
มันเป็นเกมเกี่ยวอะไรเทเลเนอร์
รถกระโดดสองที
แล้วเกมออดิชั่นเกี่ยวอะไร
หาคู่
ก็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 ถูก
อ่ะเวลาเวลามีการบ้านแล้วมึงไม่ได้ทำเท่ากับว่ามึงคืออะไร
ตกไม่ผ่าน
คุยเรื่องเหี้ยอะไร คุยเรื่องเหี้ยอะไร
เริ่มงงแล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเหลี่ยมยังไงดีวะไอ้เหี้ย
มันยังไงอะมันยังไงอะแบบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปกักอย่าไปกักอย่าไปกัก
เออ มาก่อนเลยมึงเริ่มก่อนเลย
กุ้งอะไร
กุ้งแช่
มีกุ้งอะไรอีก
กุ้งแช่บ๊วย
แล้วมีกุ้งอะไรอีกพูดเมนูกุ้งมากุ้งมีกุ้งอะไรบ้าง
กุ้งหวาน
มีกุ้งหวานกุ้งบ๊วยกุ้งอะไรอีก
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งอะไรกุ้ง
กุ้งเต้นกุ้งแช่บ๊วย
คิว
โอ้
เอาแล้ว
หมดเวลาแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะลองทายลองทายลองทายดูอ่ะ
คิดว่าเป็นคำว่าฝึกงาน
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เหี้ยอะไรเลยไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใครได้คะแนนเลยอ่ะ
ลืม
ไอ้ใช่ตอนตอนแรกก่อนจะพูดแล้วเพลงของอิงค์วรันธร ก่อนลบไม่ได้ช่วยเธอ
อ่า
เดี๋ยวให้ตารางสรุปคะแนนขึ้นครับรอบแรกคะแนนเป็นไงไปดูกัน
ลืม โอเคตารางคะแนนเดี๋ยวขึ้นขึ้นเลยครับ โอเค ราวแรกกูโดนไปแล้วทำไมแม่งต้องตายคนแรกตลอดเลยวะคืออันเนี้ยอันเนี้ยหลายๆคนทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่าเวลาผมทำคลิปมาเนี่ยแต่ละคน
อืม
เนี่ยแต่ละคลิปแต่ละ อี พี อะไรอย่างงี้มากูชอบเป็นตัวโดนกูเป็นเจ้าของช่องภาษาอะไรวะกูเป็นตัวโดนทุกครั้ง
ความความเหลี่ยมพี่สู้พวกผมไม่ได้หรอก พี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาบ้างเดี๋ยวกูจะเอาบ้าง
พี่แก่
กูเพิ่งยี่สิบสาม
เฮ้ย
โอเคไม่ต้องพูดมากไปเกมสองเลยไปอ่
อ่
อ่า
า
า
หล่อจริง
อ่า
หล่อจริง
อะไรวะ อะไรวะ
อ่า
อะไรวะทุกคนผมผมได้คำว่าอะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ามาเริ่มเลยมา
เริ่ม ตำนานอะไรพี่
ตำนานคืออะไร
ชื่อ Discord พี่
โอ้
อุ้ย
โอเคกูตัดเลยกูอยู่เฉยๆดีกว่า กูอยู่เฉยๆดีกว่าอ่าพี่ถามก่อนแฟนเก่ามันชื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาอันนี้เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา ไอ้เหี้ยมึงคนตัดเอง
เอ๊
ลองบอกมาก่อนบอกมาก่อนไม่โดนไม่โดน
ไม่ไม่เรียกอ้วนเฉยๆเรียกอ้วนเรียกอ้วน
ทำไมถึงเรียกอ้วนอ่ะ
เออทำไมถึงเป็นอ้วนอ่ะ
อ้าวเรื่องของกูเสือก
มันเรียกนี่หว่า
อ่าแน่นอน
เขาอ้วนเพราะเขาตะมุตะมิหรือเปล่า
เออ
เขาน่ารักรัก
คิวอีกแล้วคิวอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนตายคนแรก ไหน
ไอ้นี่ไอ้เบเบคิวอ่ะ
น่ารักโอ้
อยู่กับมึงกับกูแล้ว
มาพี่พูดพูดกันเลย
อ่าเอาอะไรดีอ่าอ่าทำไมทำไมถึงชอบอ่าพี่กิตทีแมนดาว
เขาเท่
เท่จริงเหรอ
เก่งด้วย
อ่าแล้วยังไงต่อ
ประมาณนี้เลยเท่เก่งจบครบ
อ่าเขาแบบมีเพลงอะไรที่แบบเป็น signature อะไรอย่างงี้ไหม
ฝนตกไหม
ไอ้ยะ
ไม่ยากพี่ผมอยากที่ลองเพลงนี้ผมฟังอ่ะ
โน่
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
กูไม่ร้อง
กู มาสักทีดีกว่ามาอ่ะ
พรุ่งนี้พี่จะประชุมเรื่องอะไร
พรุ่งนี้ตัดคลิปไม่มีประชุม
ไม่ประชุมใช่ไหม
ไม่มี
เอาพี่อย่างเงี้ยพี่
ปกติปกติมึงแบบเป็นคนที่แบบว่าอ่าชอบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วสายตาสั้นไหมว่าปกติ
ไม่นะ
อ่าแล้วไงต่อ
ผมว่าคำนี้พี่น่าจะรู้แล้วผมต้องหาทางขยี้ไปทางอื่น
ไม่ถามอันเนี้ยอันเนี้ยถามถามว่าผมรู้ไหมทุกคนอันเนี้ยผมว่าผมน่าจะรู้มันน่าจะอยู่ในมันน่าจะอยู่ในชื่อ Discord กูนี่แหละอันเนี้ย
เราจะไม่บอก
กี่คนกี่คน
เอ๊ะ
กี่คน
กูพูดกูก็โดนสิไอ้เหี้ย กูพูดกูก็โดนสิอันเนี้ย
พูดอะไรอ่ะ
อ่าอ่า eleven
เฮ้ย
อ๋อเจ็ดเจ็ด
เอ้าไอ้เหี้ยอีเลเว่นแปลว่าเจ็ดเหรอวะ
อีเลฟเว่นไม่สิบ
สิบเอ็ด
ยังไม่รู้ กูท้อว่ะ อ่ะมึงอ่ะ
พอแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เรามาเกมไวอีกนิดนึงนะอ่ะมาเกมไวกูมาสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เย mango
มีด
อีโต้
แว่น
ไม่รู้
เรื่องอะไรครับเนี่ย
ชุดชั้นใน
วาโก้
แล้วมึงอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งจางว่ะจางอ่ะ
ยางเลยอ่ะ
กูรู้แล้วรู้แล้ว
ผมยังไม่รู้
อันเนี้ยรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ รู้แล้วคำว่าอะไรรู้แล้วไม่พูดหรอกไม่บอกหรอก
แล้วมึงจะพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
กล้อง
ไม่ใช่กล้องถ้ากล้องกูก็แตกแล้วเด็กเวลาหมดเนี่ยครับเนี่ย
แรกปะล่ะ
แรงเปล่า
แรงปะล่ะ
ใจใจเลยเนี่ยตอบเลยว่าตัวเองได้ทำอะไร
เฉลยเลยอ่ะ
เฉลยเปล่า
อ่ะเฉลยเลยปะล่ะ
ผมว่า
ถ้าเกิดสมมติตอบตอบถูกอ่ะ
ได้คะแนน
ได้คะแนนนะ
โอเคผมพูดผมตอบก่อน
อ่ะ
ผมไม่มั่นใจนะแว่นตา
ให้ปะ
ได้ไม่ได้ได้
ได้ใช่ปะ
อ่ะ
อาแว่นได้อยู่
อ่า
พูดอะไรมั่นใจด้วย
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดสมมติอยู่ใน Discord เป็นชื่อ Discord กูเนี่ยอ่าต้อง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 แยกมาก่อนแยก category มาก่อนว่ากูจะเอาคำไหนหนึ่งอากอไก่ตำนานสองสิบเอ็ดคนสามห้องน้ำกูต้องเลือกสามคำนี้ว่ากูจะเอาคำไหน
พี่ต้องเลือกอ่ะพี่ต้องตอบ
พี่ต้องตอบแล้วพี่ตอบแล้ว
มั่นใจผมว่า
อันนี้อันนี้ลุ้นนะอันนี้ลุ้นเลยนะกขคเอาอะไรดีวะตำนานสิบเอ็ดคนห้องน้ำ
อ่ะแล้วห้าสี่สามสองตอบ
อ่าสิบเอ็ดคน
ผิดสรุป
คุย
โอ้
ว่าไม่ได้คะแนนนะครับยังศูนย์อยู่นะครับทุกคน
ไม่มีคนศูนย์นะเออ
มาสรุปตารางคะแนนรอบสองกันก่อนครับตามนี้เลย
อ่ะโอเคเกมที่สามแล้วก็คือกูศูนย์อีกแล้ว ศูนย์มาสองเกมแล้วตอนนี้ก็คือขออนุญาตมีตัวแทนเข้ามาหน่อยแล้วกันเผื่อจะแบบพลิกสถานการณ์เกมได้นะทุกคนก็คือขอเชิญแบบไอ้ตูนเข้ามาก็คือมันไม่ค่อยมาออกคลิปหรอกก็เลยชวนมันมาหน่อยแล้วกันตอนนี้อ่ะเป็นตัวแทน
ขนาดซี อี โอยังแพ้เด็กฝึกงานอย่างพวกเราอะครับ แล้วเลขาจะเหลือเหรอเออโอ้
ยเหี้ยเอาเออไอ้อะมา
เชิญตัวช่วยครับผม รอบที่สามครับผมเดี๋ยวเชิญคำใบ้คำเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเดี๋ยวพี่จัดให้ดีกว่ามา
โอ้ยซี อี โอเหมือนแค้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ดูดูแล้วแบบ position มันได้เฉย โอ้ยโทษโทษโท โทษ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 
อุ้ยดัง
คิว
ดังดังแจ๊ะดังแจ๊ะเลยอ่ะโอ้ยเน้นเน้น
headshot
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของของเบสมันก็ไม่แน่นี่หว่า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เน้นว่ะ เริ่มนะเริ่มนะรอบสามมาเริ่มไป
เริ่ม
เออ
อุ้ยอันเนี้ยดี
อะไรดีอะ
ดีเลยอ่ะ
ของไอ้ตูนเนี่ยตรงตัว
ตรงตัวตรงตรงเลย
อะไรวะ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
ของมึงก็ด้วย
อะไรผู้ชายเหรอขาดไม่ได้
ขาดได้
อุ้ยไม่ดีไม่ดี
หยอกหยอกหยอกอ่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะ พี่ตูน
ส้มตำส้มตำกินกับอะไรอะไรสุดส้มตำมีอะไรส้มตำกินกับอะไรข้าวเหนียวอะไรเงี้ยลาบอะไรเงี้ย
กาเออ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อ่ะเอ้ยมึงพูดจริงใช่ไหม
กินกับอะไร
ตาย
เอาจะไปคิวเขาตายเอง เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเกมเร็วจังวะครับท่านผู้ชม
เวลาเวลาว่างแบบว่างๆนี้ชอบไปไหนปะแบบ
นอน
ไม่ไม่ออกไปข้างนอกดิออกไปข้างนอกแบบ
ผม introvert อ่ะสิ่งสำคัญของมนุษย์ที่ขาดไม่ได้มีอะไรบ้าง
ที่นอน
ที่นอนอ่ะอ่ะอ่ะผมว่า
ปัจจัยสี่ไง
ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างอ่ะ
ที่อยู่
เราขาดอะไรไม่ได้
อากาศไง
มันมีนอกเหนือจากอากาศ
มันมีอะไรอ่ะ
คิดดีๆเด็กวิทย์คณิตไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เอา
อ้าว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 ยังไงเนี่ย
เออ โอ้ยเด็กวิทย์คณิตเจอกับเด็กวิทย์คณิตเนี่ย
นึกไม่ออกอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
อ่ะ ข้างบ้านข้างบ้านพี่นันนี่อะไรอ่ะ
อ่ะ
ของ
แล้วคลองมันยังไง
โอ้ยเฮียลึกสัตว์
ลึกสัตว์
คลองเป็นแบคทีเรีย
โอ้โหเฮีย
มีจุลินทรีย์ด้วย
แล้วแบ เออแล้วแบคทีเรียกับจุลินทรีย์มันอยู่ในไหนอ่ะ
อ่ะ ไม่อันนี้คำตอบแล้วอีกนิดนึงอะคำตอบแล้ว
อยู่ในเอช
เออ
ทู โอ
เอออ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออ เอช ทู โอ
เอชทูโอ
อ่ะผมอ่ะผมตกไปกันเนี่ย เอช ทู โอ มันคืออะไรตอนนี้ผมลืมหมดแล้ว
อ่ะอ่ะ
เอช ทู โอ อยู่ร้านข้างๆ
ร้านไหนอ่ะ
ป้าติ๋มมาเหรอ
ข้างๆร้านป้าติ๋ม
อยู่หน้าซอยหน้าซอยหน้าซอย
หน้าซอยขายอะไรอ่ะ
หน้าซอยเป็นร้านอะไรอ่ะ
รับป้าติ๋มไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เซเว่น
ไม่ใช่เซเว่น
ซอยไหนซอยไหน
ก็เนี่ยซอยตรงเนี้ย
ตรงไหนอะพี่ชี้ลงคลองอะ
ข้างหน้าไงข้างหน้าก่อนทางเข้าอ่ะ
ยังไงดี
อินกุ้งเหรอ
เออ
อ่ะอินกุ้งขายอะไร
โตเกียวเนื้อกรอบ
ขายเบเกอรี่
เบเกอรี่แล้วมี
ขายกาแฟ
ป้าติ๋ม
ไปจบกับป้าติ๋ม
ขายป้าติ๋ม
ขายป้าติ๋มป้าติ๋มโดนขายแล้ว
ขายป้าติ๋ม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยจริงๆเป็น introvert แต่มันก็ต้องออกไปข้างนอกบ้างถูกปะเนี่ยตัวเองอยู่หน้ากล้อง introvert ปลอมปะเนี่ย
เอ้ย
ไม่อ่ะเราเราสรุปก็คือถ้าสมมติว่าต้องออกไปข้างนอกแบบว่างๆไม่อยากอยู่ห้องจะไปไหน
เซเว่น
นะไปไหนนะ
เซเว่น
ไปทำไมอ่ะ
ก็คุยกับเพื่อน
เพื่อนมึงอยู่เซเว่นเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นพนักงานเซเว่นเหรอ
ใช่ เคยเป็น
จะได้คิวแล้วอ่ะอ่ะพี่ถามก่อนว่าเวลาอยู่กับผู้ชายทำอะไรเป็นอย่างแรก
เอ็นคิวไหม
กินข้าว
อย่างที่สอง
อ่ะ
เล่นเกม
เกมอะไร
อาร์ โอ วี ก็เล่นไง
เอาไม่
นอน
ไม่หัวเนาะไม่ไม่หัวร้อนเหรอ
ไม่
กลาง map มันมีอะไรวะพี่กลาง map อาร์ วี มันมีอะไรคิดดีๆคิดดีๆกลาง
ไอ้เหี้ยแล้ว
map อ่ะผมก็
เออเนี่ยตัวเองรู้ยังว่าของตัวเองคืออะไร
ไม่รู้
อ่ะ
แล้วตัวของตัวเองอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่
ไป
อ้าว
หมดเวลาครับผมโอเค
หมดเวลาแล้วหมดเวลา อ่ะ
อ่ะ
อ่ะทายมา
คำบนหัวพี่คิดว่าคำ
น้
ถูก
ถูกสุดยอด
อ่ะ
เหี้ย
คำบนหัว
ของอาร์ม
เหี้ย ไม่รู้ด้วย
เอาบอกไปแล้วใบให้ด้วย
เร็วเพื่อหนึ่งคะแนน
ข้างนอก
เออข้างนอก
ข้างนอกคืออะไรล่ะ
เดินห้าง
เดินห้างมีคำตอบป่ะ
ไม่ใช่
ร้านข้าวเหรอ
ไม่มึงต้องตอบมาก่อน
ตอบก่อน
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟอ่ะดูเฉลย
ก็ร้านกาแฟ
มันเป็นคาเฟ่
เออมันเป็นคาเฟ่
เอาคาเฟ่ไป
ว้าย
อย่าง
ว้ายขา
ขึ้นมาหนึ่งคะแนนแล้วครับเดี๋ยวมาสู่ตารางรอบที่สามกัน
ว้าว
ว้าว
อู้ว้าว
ไว้อะไรอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมคิวอาร์มก่อนเลยแล้วกันง่ายๆเลย
ผมคิวมาก่อนเลย
เรียกแฟนว่าอะไร
อึ้ง
อึ้งอยู่อึ้งอยู่เรียกแฟนว่าอะไร
หมูอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
สองพยางค์สองพยางค์เรียกแฟนว่าอะไรสองพยางค์
ฮะ
เว้ยเอาชื่อจริงด้วยอ่ะทุกคนเขาบอกชื่อจริงอ่ะ
ใครวะ
เดี๋ยวตัด
เดี๋ยวไป search ได้
กูกูตัดกูเซ็นเซอร์ได้
โอเค
มึงเอามาด้วยนะบอกชื่อมาเซ็นเซอร์ด้วยนะเซ็นเซอร์เองเลยนะ
เซ็นเซอร์เองอ่ะ
เป็นลูกกี่คน
เป็นลูกกี่คน
เฮ้ยถูกป่ะ
เป็นลูกกี่
เป็นลูกกี่คนไงครอบครัวมีกี่คนอ่ะ
เออ
เอออย่างนี้ดีกว่าครอบครัวมีกี่คน
เสือ
โอ้ยตอบนี้มันก็ตัดเล่นต่อไม่ได้
อ้าวเขาอยากรู้ทำไม
อยากรู้ไงว่าคุณมีครอบครัวกี่คน
อัธยาศัยดีอย่างเงี้ยต้องมีเยอะแน่เลย
คนเดียวผมอ่ะ
ใครอ่ะ
มีเพื่อนเยอะป่ะมีเพื่อนเยอะป่ะ
ไม่เยอะ
มีใครบ้าง
เออ
จะไปรู้ได้ไงอ่ะ
เอา
เอออะไรเออเป็นไร
ไม่รู้ friend ไง friend เป็น friend
แล้วบังเอิญอ่ะ
เออเป็นไร
ฟกคปครับ
คืออะไรวะ
งงงกันต่อไปฟกคปโอเคป่ะต่อเลย
แล้วพี่อ่ะพี่เป็นไร
เป็นคนน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
เอามึงตัดเลยนะตอนเนี้ย มึงตัดให้มันเลยมึงเป็น editor มึงตัดให้มันเลย
ให้ เลยให้เลยให้เลยพี่ชอบกินเด็กไหม
เอาตอบตรงๆเลย
ตอบตรงๆเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมันมาเรื่องนี้ได้วะ
ก็ชอบ
ป้าพูดได้
อ่ะแล้วระหว่างเด็กกับรุ่นพี่ชอบรุ่นไหนมากกว่า
เออชอบรุ่นไหนมากกว่า
ชอบเพื่อนชอบแบบรุ่นเดียวกัน
ผมไม่ชอบรุ่นน้อง
ก็ได้
รุ่นน้องก็ได้
รุ่นน้องก็ได้
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่เป็นไงมันไม่ดีเหรอ
แกแกเมียมันสูงเกิน
ถามว่าถามมึงแล้วมึงรุ่นพี่หรือรุ่นน้องอ่ะ
เออเออชอบชอบ
ชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง
ชอบชอบชอบรุ่นแก่
โอ้
แป๊บนะแป๊บนะ
รู้เลย
นะ
ผ่านมาคบกับเด็กหรือผู้ใหญ่อะที่ผ่านมาเลย
โอ้ยเหี้ยแต่
ผมเป็นเด็กปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อคบเด็กปีหนึ่ง
แล้วมึงอ่ะ
รุ่นพี่กูคบกับรุ่นพี่
ตอนเนี้ย
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ตอนเนี้ยไม่มีใครเอามึงแล้ว
โอ้โห
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
โคตรเจ็บ
ตอนเนี้ยแฟนมึงก็ไม่เอาเออก็ไม่เอา
ว้าย
กูก็ไม่เอา
น้องก็ไม่รักมึง
อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
โอ้ย
ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ชีวิตก็ดูแปลกไป
รู้อยู่แล้ว
รู้ว่า
เขาเป็นคนใหม่แล้ว
อะไรเนี่ยมาขับไปเดย์เหรอ
เอ้ยมันเศร้าเกิน
เฮ้ยไออันตีสักทีเถอะ
อันตีเลย
อันตีสักทีเถอะ
สรุปชอบชอบ
รุ่นพี่
อ๋อเหรอชอบรุ่นพี่อ๋อเหรอชอบรุ่นพี่
โอ้ย
แหมมันมานิ่งๆไหม
มันมานิ่งๆก็เสือกหลุด
โอ๊ย
หลุด
ลุมกันคิวลุมกันคิวเหลือมึงแล้วเหลือมึงแล้ว
อ่ะต่อต่อต่อเลยกี่วิเลยกี่วิ
มึงกับกูเนี่ย
ตกลงยังไงอะรุ่นพี่รุ่นน้อง
หนึ่งนาที
มึงกับกูอะยังไงตอนนี้สถานะ
ก็ friend ไง
ไม่เอาเป็น
not friend เพื่อนที่ไม่สนิท
อ้าวไม่ได้
มาแล้วไอ้เหี้ยคำว่าเพื่อนจริงด้วย อ้าว เยี่ยมแม่งเอ้ย
เรามาสรุปคะแนนกันนะครับ
โอเคครับรอบสุดท้ายรอบที่ห้าครับผมมาดูกันไป
ไปเลย
ทุกครั้งที่เข้ามาใกล้
โอ๊ย
โอเค
เอานะเริ่ม
เริ่มมาทำอะไรมาทำอะไร
ยังไง
วันนี้มาทำอะไร
ไปกินข้าว
มา
นี่ที่เราทำกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
วันนี้เรามาเรามาถ่ายอะไร
วอล์กเลยเหรอ
ออกส้นตีนส้นตีนเลย
เพื่อนเพื่อนมึงได้ไปทำงานกันที่ไหนบ้างแต่ละคน
เยว
โอ้
อันนี้อันนี้คือเป็นเพื่อนกันที่แบบฝึกงานด้วยกันปะใช่ปะ
ใช่
ที่มอเดียวกันเลย
เออมอเดียวกันเหรอ
ใช่ มอเดียวด้วย
ใช่มอเดียวกันเลย
อ๋อมอไหนวะ
แถวดินแดง
อืม
นั่นถนน
อยู่ที่นี่พี่นับถือใคร
อุ้ยเขาไม่เคยนับถือ
ไม่มีใคร
มันต้องมีสักคนที่พี่นับถืออะไรที่เนี่ย
ตำแหน่งอะไรใหญ่สุด
บอส
ใช่ตอนนี้พี่นับถือเขาไหม
ก็ไม่
เออเนี่ย นี่แหละครับเลขา
อันนี้ดีกว่า
ฝึกงานกี่เดือนฝึกงานกี่เดือน
โป
โอ้โหโฟด้วย
โฟด้วย
โฟด้วย ทำไมมึงต้องฝึกงานถามจริง
อ้าว
มึงเอามาทำไมมึงเอามาทำไม
ก็กูมาฝึกงานมึงไม่ได้มาฝึกงานเหรอ
แล้วตอนนี้มึงถ่ายอะไรอยู่
งานไง
งานอะไร
ก็คืองานอ่ะ
ไอ้ที่มึงไป
ต่อยกันเลย
ไม่กูถามว่ามึงไม่ได้มาฝึกงานเหรอวันนี้ที่มึงทำอยู่เนี่ยมึงทำอะไรอยู่
ถ่ายคลิป
อ๋อ
อันเนี้ยครีเอทีฟ
เจดีคุมกล้องอยู่ส่วนตากล้องอยู่นี่
อ๋อ อะ
ตากล้องเราก็ตัดต่อนู่น
ใช่ อยู่นี่อาทิตย์แล้วนี่คิดเอาคิดเอาคิดเอาไม่สงสารคนตัดเลยเฮีย
<laughs> เราสามคนมีโอกาสมีมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งได้มาจอยกับคนดูได้อยากทำคอนเทนต์อะไรไหนลองเสนอคอนเทนต์พี่มา
ร้องเพลง
คอนเทนต์ทำอาหาร
ขายก๋วยเตี๋ยว
ฟังก่อนฟังก่อน
พักก่อน
ฟังก่อนฟังก่อน
พักก่อนตายแล้วทีเถอะ
ไม่ตาย
เฮ้ยยอมกันบ้างเถอะ
ไม่ยอม
ยอมมาเหอะเออ
ไอ้เหี้ยละคำแบบ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ใครตั้งเยอะสุดนะเออเราอะตายบ้างเถอะ
ผมไม่ตายอยู่แล้วผมจะไม่หลุดพูดอะไรด้วยคำนี้ผมผมรู้แล้วคำว่าอะไร
เออ ทำอะไรอ่ะทำอะไรเออแล้วมึงรู้
อ่ะรู้รู้รู้แล้วว่าคำว่าอะไร
รู้
ทำอะไร
หรือว่าอะไร
คำว่าอะไร
ไม่บอกหรอก
ก็บอกมาดิเนี่ยก็ไหนๆก็
ไม่บอกเลย
พยางค์เดียวอะคำนี้พยางค์เดียว
รู้แล้ว
อ่า
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้กี่พยางค์กี่พยางค์
สองอ่ะผมพูดตรงๆเลยสองของผมอ่ะ
สอง
ผมมาพยางค์เดียวเนาะ
เออพยางค์เดียวพยางค์
กูไม่ใช่พยางค์เดียวแล้ว มันต้องไม่ใช่ดีๆ
เนี่ย
เอ้าก็พูดตรงๆ
แน่ๆ
ก็พูดตรงๆไงอันนี้พูดตรงๆใส่กัน
นี่เองก็สองพยางค์สองพยางค์ไม่
หมดเวลา
โอ้ยเฮียตานี้ไม่มีใครตายเลยว่ะ
คำว่าอะไร
เอามึงก่อนเลยพยางค์เดียวมึงอ่ะ
อ่ามึงมั่นใจเอามาเลย
มั่นใจมึงอ่ะ
คำว่าเกม
ไม่มึงหยิบออกมา
คอนเทนต์โหยากจริง
มั่นใจเหมือนกูเบ๊ะ
เนี่ยบอกบอกเลยของพี่ตูนง่ายสุด
อ่ะ
คำว่า
ประธาน
ไม่ใช่
คำว่าอะไรวะ
ไม่ใช่ เฉลย
หยิบออกดู
อ่า ให้ให้โอกาส
ให้ต่ออีกรอบหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ประธาน
เออเป็นคำที่แบบไม่ทางการ
ผมไปทางนี้ต้องถูกแล้วนะ
ใกล้ๆคำว่าบอส
เออ
เยอะมาก
หัวหน้า
อ่า
อ่ะหัวหน้า
คะแนนได้อยู่
เอ๊
คำคำว่าอะไร
เหนื่อยฝึกงานใช่ไหม
ใช่ฝึกงาน
ถูกต้องโอ้โหไม่ได้คะแนนกันหมดเลยว่ะ
เย้
อ้ย
อ่ะมา
นี่ดีกว่า
รอบ challenge รอบ
เขาเรียกว่า
challenge รอบสุดท้าย
เราเรา challenge ดีกว่า
ลาชอบรอบ challenge อันนี้ไม่ไม่จับเลยนะไม่จับเวลาไม่
ไม่จับไม่จับเวลา
คะแนนคะแนนเดี๋ยวเราไป
จับอะไรแล้ว
เวลา
สรุปรอบสุดท้ายกันตามนี้เลยครับ
อ่ะอันนี้รอบพิเศษแล้ว
อ่า
เป็นโบนัสก็คือ
โบนัสโบนัส
ไอ้เหี้ยเอาง่ายคือกูเอาง่ายกูก็แพ้แหละแต่ว่าอันนี้ก็คือรอบพิเศษมีแบบโบนัสแบบห้าคะแนนอะไรอย่างงี้ทุกคน
ฮะ โอ้
โบนัสห้าคะแนนก็คือก็คือตอนนี้ก็คือเป็นไอตูนกอบกู้มาได้สองคะแนนแล้วก็อ่ะยังไง
แล้วอันนี้
ยังไงไม่รู้อะยังไงไม่รู้แล้วอย่างอันนี้เราเล่นกันเองแล้วไม่เกี่ยวกับไอ้สามสี่รอบห้ารอบที่ผ่านมาแล้วอันนี้คือไม่เกี่ยวกันแล้วนะอันนี้คืออยากเล่นกันเองสนุกสนุกอ่ะมาเริ่มเลยดีกว่าครับมา
ยังไงไม่รู้ ไม่ อ่าอ่า อยากเล่นอยากเล่น
ไป
ไป
เฮ้ยพี่ว่าเอาไอ้เบสก่อนไหม
เฮ้ย
อ่าได้ได้มันเหมือนมันไส้มันมานานแล้ว
<laughs> เอาไอ้เบสก่อนดีกว่า
ทำไมลุมกันขนาดนั้นน่ะ
ของไอ้เบส
งานอดิเรกมึงอ่ะ
ชอบดูหนัง
อ่ะแล้วไงต่อ
อ๋อ
ก็แค่ชอบดูหนัง
เออ
ปกติชอบไปเที่ยวไหนที่กูพูดกูก็ระแวงเหมือนกันไอ้เหี้ยกูจะโดนเหมือนกันเลย
อ่า
ผมไปที่เดียวกับพี่อ่ะผมเลี่ยงเลี่ยงสุดเลี่ยงสุดระวังสุดผมคืนยังมึงคืนยัง
ไอ
อะไรอ่ะคืนยังไออะไรวะ
ไอไอ ไอไอไอ
ไม่ไม่เราที่เห็นเห็นลงคลิปล่าสุด
เออ
story story
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าคำว่าอะไรรู้แล้ว
ทำอะไร
เล่นกีตาร์
ไม่บอก
อยู่ยาอ่าเหี้ยเสือกรู้ดีซะด้วย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดมันต้องมั่นใจตกลงมึงคืนยังอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เออคืนนะเงินอ่ะ
ไม่ไม่นอนค้างคืนกับผู้หญิงเปล่า
ไว
เอ้
้
อุ้ย
ย
อืม กูก็กูก็กลัวโดนเหมือนกัน
อือ
พี่พี่
ไม่เราเราเราปกติอยู่กับผู้หญิงนี่ทำอะไรบ้าง
ไอ้คุณต้องช่วยกัน
เฮ้ยทีมเดียวกันด้วยเหรอ
คุณต้องช่วยกัน
อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เออไม่ได้อ่ะ
อยู่กับอยู่อยู่กับผู้หญิงอะไรนะเมื่อกี้
อ่า ไม่ทันแล้วตอนนี้เลขา
ไอ้เหี้ยแม่ง
เลขาเลขา
เคยยืมของบ้างปะ
เออยุคเก่า
เคย
ไม่ยืมของผู้หญิงเลยเหรอ
อ่ะยุคยุคยุคเก่า
No I don't
แล้วมึงเคยยืมของใครไหม
เออเคยยืมของใครปะ
กูกูไม่เคยยืมของใครเลย
กูซื้อ
ไม่ยืมด้วย
ซื้ออย่างเดียวกูรวยแล้วมึงอ่ะ
ไม่ยืมไม่ยืมกูไม่ยืม
ไอ้เหี้ยมั่นใจสิ่งที่มึงมั่นใจไม่เหี้ยมาก
กูมั่นใจว่านี่คือคำว่ายืม
ของใคร
ของผมผมมั่นใจว่าของผมเขาเขาไม่ยืมชัวร์
มึงตอบไปไหม
อ่ะตอบเลยว่ะ
ไม่ตอบตอบไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่านี่คือคำว่ายืม
โอ้มันน่ามาก
เออเดี๋ยวรอดู
เฮ้ยเราเราเราเคยคุยกันว่าแบบคอนเทนต์เราจะ
เออ
น่ารักครับใช่น่ารัก
จะร้องเพลงด้วยกัน อะอะไรวะ
ครับผม
ส่วนใหญ่
ไม่เราจะร้องเพลงด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ใช่เราจะตั้งวงดนตรี
ขอเล่นกีตาร์ได้ไหม
ได้
แล้วตัวเอง
เออเวลาวีเจอ่ะ
ผมเล่นตำแหน่งเดียวกับพี่กิต
โวคอลคือ
vocal
ว่าเข้าคุยอะไร
vocal ก็คือ vocal ครับทุกคน
ใครนะใครมาดู
สัก
โดนลุมของจริง
story
เนี่ยใช้ใช้ อี พี หนึ่งอ่ะอ่ะที่มั่นใจอ่ะ อี พี ไหน
อี พี ที่ไป ดูหนัง
ดูอะไรพี่กิต
ใช่ดูหนังที่พี่กิตเล่น
หนังเรื่องอะไร
พี่กิตรู้หนัง
เรียบร้อยแต่คิว
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ไปแต่งทำไม
พี่แต่ผมพี่แต่ผม
พี่ตา
แล้ว
ไม่กูถามว่าเรื่องเฮียอะไรไม่ใช่เหรอ
หนังพี่บอกหนังอะไร
หนังพี่บอกว่าหนังเรื่อง
คนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ที่มึงไปดูอ่ะ
ทำไม
ห่วยเอ้ย
พอไหม
พอมากเพราะสุดๆการแสดงของเขาไงเขาแสดงโคตรดีอ่ะคำนี้
อะไร อะไรเพราะ
ด่ากันเองเลยสัตว์
มันมันไปคำอื่นได้ไหมนะ
ด่ากันเองแล้ว
ลงยิมลง
อยากว่ายน้ำอ่ะ
ใช่ไปไปลงยิมไปทำอะไร
ลงยิมไปว่ายน้ำ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ไปลงยิมไปถ่ายรูป
เออ
ไปถ่ายรูปลงยิมด้วย
เออไปถ่ายรูปลงยิม
จะหลุด
ไปห้องสมุดไปทำอะไร
อ่าเออไปห้องสมุดไปทำอะไรดีวะ
ไปนอน
โอ้มึงนี่เด็กเด็กเปรตอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ ฮะ
เอ้าไปห้องสมุดมันก็
ว่างๆอ่ะไอ้เหี้ยร้องเกะร้องเกะ
ไปอ่านหนังสื ไปห้องสมุดไปทำอะไรไปอ่านหนังสือ
อ่านน้ำเพี้ยอะไรอ่ะ
มึงพูดคำว่าอ่านออกมาดิ
มึงก็พูดคำว่าเพลงออกมาดิ
วัดเลยปะล่ะ
มาเลยปะล่ะ
วัดเลยวัดเลยมาหมดแล้วยังยังไม่หมดเลยตั้งหนึ่งผมว่าผมคิวมันได้
เอาดิ
อ่ะกูบอกมึงเลยมึงคิวกูไม่ได้อ่ะกูบอกมึงเลยคำมึงอ่ะเพลง
กูรู้แล้วของกูกูรู้แล้ว
อ่ะกูเอามา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีช็อตก่อนหน้านี้ที่เบนมันหลุดพูดคำว่าเพลงออกมา
ไม่มี
มี
อ่ะเออใช่
มันมีมันหลุดมันมันตายไปนานแล้ว
ตอนไหนตอนไหนพี่
ไอช็อตก่อนหน้านี้ที่แบบพูด
มีใครมีใครเช็ค วี อาร์ ได้ไหมย้อนหลังได้ไหม
เดี๋ยว feedback เอา feedback เอา
อ่ะนะหนึ่งสองสาม
มึงคิวกูไม่ได้อ่ะกูบอกเลยคำมึงอ่ะเพลง
กูรู้แล้ว
อ่ะไปกันต่อก็ได้อ่ะอ่ะคิวกูไม่ได้อ่ะ
ยากว่ะ
ก็ถามไงว่าไปห้องสมุดไปทำอะไร
มันเป็นเด็กเปรตเราไม่ทำแบบนี้หรอก
ไม่ไป
เหม่อ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วนะ
นิดนึง
รู้ยังรู้ยังว่า
รู้ยังรู้ยังว่าคำว่าอะไร
เฮ้ย
คำเดียวใช่ไหมอ่า
รู้แล้วแน่เลยผมว่าผมก็รู้แล้ว
อ่ะเอาดิ
โอ้ยกูบอกขนาดนั้นนะมึงไม่รู้ก็ควายแล้ว
อ่ะเอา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 เป็นว่าตอนนี้คือให้หมดเวลาไปเลยแล้วมึงวัดเลยอ่ะ
โอเค
ให้หมดเวลาเลยมึงวัดเลย
ตอบก่อน
ทำอ่ะ
เพลง
อ่ะยังก็กูบอกมึงไงถ้ามึงตอบไม่ได้ก็ควายอ่ะ
เพลงไง
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่าถูกหนึ่งคะแนนมึงยังไม่ได้ตอบพี่มึง
กูตอบอ่าน
ไอ้เหี้ยไม่ถูก
อ๋อก็ไม่ถูก
บอกแล้วมึงเต้นกูไม่ได้หรอก
กูจะให้มึงแบบหลอกวกมายิ้มไม่ได้เลยยืมอ่ะ
วาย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 
อ่ะอย่างนั้นก็ตอบถูกหนึ่งคะแนนอ่ะก็ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนเด็กกระโปรงตีกันเลยสัส
ชนะชนะไม่ได้อะไรนะ
ชนะไม่ได้อะไรนะตอนนี้
แต่คนแพ้โดนแต่คนแพ้โดน
แต่ตอนนี้เอาความสะใจ
ไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึงเล่นกันเหมือนเหมือนมาตีกันไอ้เหี้ยเอาเด็กกระโปรงมาเล่นกัน
ไม่มันคือการแสดงนะทุกคน
ใช่ครับมันเป็นการแสดง
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือสุดท้ายโบนงโบนะไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูหรอกไอ้เหี้ยกูก็แพ้อยู่ดี
สุดท้ายตายด้วยคำตัวเอง
อ่าโอเคเอาเป็นว่าเราไปบทลงโทษกันเลยไปอ่ะมาถึงบทลงโทษแล้วอ่ะมาคนโดนกูนี่แหละโดนมา
พี่ฟังชื่อเมนูก่อน
อ่ะ
mint choc pistachio
ช็อกที่ไม่ได้หมายถึงว่าช็อกช็อกโกแลตอะไอ้เหี้ยหมายถึงช็อกแล้วตายห่าไปเลยคำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์นี่ อ่านี่โอ้แล้วมึงดูโอ้โห
ต้นน้ำตามต้นน้ำตามต้นน้ำต้นน้ำตามแบบนี้ มึงพี่
น้ำ
จะลำแล้ว
จะลำแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่กิตที่มันดาวข้อสิงว่ะ
ท่าเป๊ะ
อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกูลืมไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยไอ้เอาละ
เขาอยากกินต่ออยากกินต่อ
อ๋อเนี่ยแสดงว่าอร่อย
ติดใจ
ติดใจ
มามามา
เทค
โอเวอร์
อืมอร่อย
ความรักคว ติปุ
ถ้าชอบคลิปนี้หรือสงสาร ซี อี โอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผม Sweat Tearz ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไอ้เหี้ยร้องไห้เลย
ซี อี โอ ไม่ไหวแล้ว ซี อี โอ ไม่ไหวแล้ว พวกผมก็สะใจแล้ว บ๊ายบายครับ
ใจแล้ว
อ่ะไปมาสีสีไล่พี่เองเองสวัสดีครับ
บ๊ายบายเย้